เอาดินใส่อย่างนี้แล้วก็เอาท่อนพันวางแล้วก็ ท่อนพันวางแล้วก็เอาดินโรย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ พามาดูอ้อยที่เราชำใส่กระบะไว้นะคะ ก็มีคุณผู้ชมนะคะ สอบถามเข้ามาว่าช่วงนี้หน้าฝนนะคะ เราจะปลูกอ้อยยังไง เราจะชำอ้อยยังไง ที่จะไม่ให้อ้อยเน่านะคะ ก็เนี่ยค่ะ แนะนำเลยให้ชำแบบนี้นะคะ ก็คือ เอากระบะมาใส่ดินนะคะ นั่นเนี่ยอันนี้เป็นตะกร้าผ้าค่ะ ที่ไม่ได้ใช้ค่ะทุกคน หาอุปกรณ์อะไรก็ได้ค่ะ ที่มันเหลือใช้ที่เราไม่ได้ใช้นะคะ แล้วก็เอามาชำไว้โดยเอาฟางใส่ก่อนนะคะ อันดับแรกคือตะกร้ามันเป็นรูใหญ่ถ้าเอาดินใส่มันก็จะออกไปหมด ก็เอาฟางรองก่อนนะคะ แล้วก็เอาดินเอาดินวางค่ะ เอาดินมาโรยนะคะ เอาดินโรยเสร็จแล้วก็เอาท่อนพันธุ์ที่บ่มไว้แล้วนะคะ บ่มไว้ก็คือ พอได้รับท่อนพันธุ์เสร็จ คุณผู้ชมก็เอาท่อนพันธุ์ที่เราส่งไปให้อ่ะไปแช่น้ำแช่น้ำไว้หนึ่งคืนก็ได้หรือ สามสี่ ชั่วโมงก็ได้อันนี้แล้วแต่สะดวกนะคะ พอแช่น้ำเสร็จแล้วก็เอาไปใส่ถุงนะคะ ใส่ถุงบ่มไว้อีกสองคืนสามคืน อันนี้ก็หมั่นดูด้วยนะคะ ช่วงนี้ว่า อ้อยอบไปหรือเปล่า อ้อยชื้นไปหรือเปล่า เดี๋ยวจะเกิดปัญหาอ้อยเน่านะคะ พอได้เสร็จแล้วก็เอามาลงกระบะอย่างนี้นะคะ เอาลงกระบะ พอลงกระบะเสร็จแล้วก็เอา ดินโรยบางๆแบบนี้นะคะ พอโรยเสร็จก็ เอาฟางคลุมอีกรอบนึงเพื่อเก็บความชื้นนะคะ ทุกคนดู ป๊าป๊ามาเอาออกให้หน่อย เมื่อคืนยังไม่ได้ยาวขนาดนี้เลยเนี่ย วันนี้ยาวแล้ว
อ้าวมันก็ยาวด้วยทุกคืน
ยาวไว้นะเนี่ย
เอาไว้
เนี่ยค่ะ
ความชื้นได้พอดีพอเหมาะ
เนี่ยค่ะ เวลา เนี่ยค่ะชำอ้อยชำแบบนี้ค่ะ ทุกคนง่ายมากนะคะ ไม่มีปัญหาหรอกค่ะ หน้าฝนหน้าไหนก็ไม่มีปัญหา ถ้าว่าสั่งไปเยอะใช่ไหมคะ สั่งไปเยอะก็ไปหา เราจะชำไว้ใต้ถุนบ้านชำไว้
ใต้ถุน
ตรงไหนก็ได้ที่มันแบบ
วาง
ไม่ ไม่ชื้นเกินไปนะคะ ถ้าเอาไปลงแปลงตัวนี้ยังไงมันก็เน่านะคะ เพราะเราทำเองมาแล้วเราก็เรียบร้อยไปหลายสายพันธุ์นะคะ เน่าตายค่ะ เราก็เลยเนี่ยเอามาชำแบบนี้ก่อน ได้ผลนะคะ เนี่ยค่ะ การรดน้ำนะคะ เรารดน้ำแค่วันละหนึ่งครั้ง เราจะลดช่วงเย็นนะคะ เราลดช่วงเย็น นะคะ ความชื้นได้พอดีนะคะ ไม่เปียกเกินไป ไม่แห้งเกินไปนะคะ นี่ก็เนี่ยหน่อขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ อันนี้นะคะเป็นอ้อยนำเข้าพันธุ์ใหม่นะคะ ที่เราได้มานะคะ สายของใหม่นะคะ อันนี้ชำไว้ห้าวันหกวันนี้นะคะ โดยประมาณ จากคลิปที่แล้วนะคะ หน่อขึ้นไวนะคะเนี่ย หกวัน การชำอ้อยจะชำอยู่กี่วัน คุณการชำอ้อยจะชำอยู่ประมาณกี่วัน
ชำแบบพร้อมปลูกเลยใช่ไหม
ใช่
ประมาณเอาแบบให้ลำต้นแข็งๆพอดีหน่อยก็จะประมาณยี่สิบวัน ยี่สิบวันลำต้นหน่อเขาจะแข็งพอดีครับ ยี่สิบวันก็จะขึ้นประมาณ
ประมาณกี่ใบ
น่าจะสักประมาณสี่ใบ สามถึงสี่ใบ
สามใบสี่ใบนะคะคุณผู้ชมสามใบสี่ใบห้าใบได้นะคะ
ครับ
กำลังพอดีนะคะสำหรับการชำอ้อยที่เป็นต้นกล้าแล้วเอาไปปลูกนะคะถ้าต้นอ้อยแก่กว่านั้นเอาไว้ได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ เดือนหนึ่งก็ได้ ถ้าเจอ ถ้าเราจะเอาไปปลูกดินชื้นๆแบบช่วงนี้ต้องต้องเดือนหนึ่งขึ้นครับ
ให้ราก
เขาใช่ รากและลำต้นเขาจะแข็งแรงมาก จะสู้กับ อ่าความชื้นของดินที่แบบชื้นมากๆได้
ก็คือให้รากอ้อยค่ะยาวก่อนแล้วก็มีรากแก้วรากฝอยเยอะๆเนาะมันจะได้แข็งแรงเนาะต้นอ้อยก็จะได้แข็งแรงแต่ถ้าเป็นอ้อยเล็กๆแบบนี้เอาไปปลูกตอนนี้ที่พายุเข้านะคะไม่รอดค่ะทุกคนไม่รอดถ้าถ้าแบบนี้นะคะอันนี้คือเราต้องชำให้แข็งแรงนะคะเพราะว่าเราซื้อพันธุ์มาค่อนข้างที่จะราคาสูงนะคะเราก็เลยต้องเอามาชำประคบประงมเพื่อให้ได้ต้นอ้อยที่แข็งแรงก่อนแล้วค่อยเอาไปปลูกแล้วถามว่ามันคุ้มไหมสำหรับการซื้อท่อนพันธุ์แพงๆคุ้มเกินคุ้มค่ะทุกคนเพราะว่าเราซื้อท่อนพันธุ์น่ะเราซื้อครั้งเดียวซื้อครั้งเดียวซื้อพันธุ์อ้อยนะคะปลูกต่อได้จนกว่าเราจะรื้อทิ้งนู่นน่ะจนกว่าจะเลิกปลูกค่ะถ้าน้ำไม่ท่วมตายหมดนะคะจนกว่าจะเลิกปลูกเลยค่ะคือขยายต่อไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มีวันสิ้นสุดจนกว่าเราจะเลิกปลูกจนกว่าเราไม่อยากทำก็เวลาวางนะคะเวลาวางท่อนนะคะที่ชำนะคะทุกคนอย่าวางชิดกันมากถ้าวางชิดกันมากหน่อมันจะขึ้นมาใกล้กันแบบนี้นะคะอันนี้คือพื้นที่เราน้อยนะคะมันก็เลยแน่นนิดนึงพื้นที่เราน้อยกระบะเรามันเล็กค่ะมันก็แน่นนิดนึงนะคะเนี่ยแหละค่ะก็คือเนี่ยค่ะการชำแล้วก็เอาฟางคลุมไว้เหมือนเดิมแล้วก็รดน้ำค่ะคุณอันนี้ไม่ต้องคลุมหนาแล้วเพราะว่ามันขึ้นมาหมดแล้วเดี๋ยวหน่อจะหักมันเปิดดูนะคะมันเปิดดูว่าความชื้นได้ไหมแห้งไปไหมชื้นไปไหมนะคะถ้ามันชื้นอยู่อย่างนี้ก็รดน้ำแค่นิดเดียวพอให้ฟางเปียกแค่นั้นนะคะเพราะว่าดินข้างล่างมันยังชื้นอยู่เราจะไม่รดน้ำเยอะนะคะ อะไรที่มากไปก็ไม่ดีอะไรที่น้อยไปก็ไม่ดีค่ะ ตอนนี้ชัยภูมินี่ฝน เหลือเกินนะคะ ต้องขออภัยลูกค้าด้วยต้องขออภัย ทุกท่านด้วยนะคะ ที่ตอนนี้ยังไม่ได้ส่งพันธุ์อ้อยให้เพราะว่าชัยภูมิน้ำท่วมสูงมาก แล้วก็ขนส่งก็เจอปัญหาน้ำท่วมเหมือนกันกล่องอะไรเขาเปียกเสียหายหมดเลยนะคะ เพราะว่าน้ำท่วมสูง น่าจะเป็นวันจันทร์นี้แหละค่ะที่จะสามารถส่งให้ได้นะคะ ประมาณวันจันทร์ที่สี่นะคะ ที่จะสามารถส่งของให้ได้ นะคะก็ลดนิดเดียวค่ะ พอชุ่มชื้นแค่นี้ค่ะ ก็คือเสร็จแล้วนะคะ การชำอ้อยนะคะ แบบนี้แหละค่ะทุกคนถ้ามีปัญหาในเรื่องของพื้นที่ที่ว่าที่ลุ่มณตอนนี้นะคะ ให้ชำไว้ก่อน จะชำใส่กระบะไว้แบบนี้ หรือว่าจะชำใส่แปรงไว้ก็ได้นะคะ ชำใส่อะไรได้หมดอะค่ะทุกคนใส่ถุงดำก็ได้แต่แต่การใส่ถุงดำก็จะมีปัญหานิดนึง เพราะว่าถ้าไปตัดเป็นข้อเดียวเวลาใส่ถุงดำอะค่ะ ความชื้นในลำอะมันจะน้อย แล้วก็เสี่ยงที่จะ
ถ้าคนนั้นสั่งไปเยอะเป็นห้าสิบท่อนร้อยท่อน ก็วางเลยครับ วางเรียงใต้ถุนบ้านเลย
ถ้าใต้ถุนบ้านถ้าเป็นถ้าบ้านเป็นดินแบบนี้มันก็โอเคนะ
ไม่เป็นเป็นพื้นปูนอะไรก็ได้แต่เราต้อง เอาเอาดินมารองพื้นก่อน
อ๋อ
แล้วค่อยวาง
ก็อย่างเช่นก็เอากระสอบอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่เอา
เอากระสอบไปรองก่อน
ใช่เอากระสอบรองอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็เอาดินใส่
มาเอาดินใส่
เอาดินใส่อย่างนี้ แล้วก็เอาท่อนพันวาง แล้วก็ ท่อนพันวางแล้วก็เอาดินโรยอีก
อืม
โรยตามซอกไอ้ท่อนพันนะ แล้วก็เอาฟางปกข้างบนคลุมข้างบน
อืม ถ้าเป็นพื้นปูนก็ได้ใช่ไหมไม่มีปัญหาใช่ไหม
แบบถ้าเราเอาถุงนี้รองมันก็จะดีตอนแบบว่าที่เราจะเอาไปปลูก
ยก อืม
ก็คือยกออกเลย ยกท่อนออกเลย แล้วก็ฉีกรากออก
ก็ต้องหาอะไรรองนั่นแหละเนาะถึงจะดี ไม่ว่าจะเป็นผ้าใบเป็นกระสอบเป็นอะไรก็ได้นะคะไวนิลอะไรก็ได้ได้หมดนะคะ
ได้ได้หมดเลย
มันเป็นพื้นที่เฉพาะนะคะที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อการชำอ้อยโดยเฉพาะแบบนี้ค่ะทุกคนก็เอาไปลองปรับดูเอาไปลองทำดูค่ะมันไม่มีอะไรยากเกินความสามารถคนอยู่แล้วนะคะ คลิปนี้ก็อยากฝากพี่น้องไว้แค่นี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ